การคุ้มครองผู้บริโภคด้านฉลาก ฉลาก คือ รูป รอยประดิษฐ์ กระดาษ หรือสิ่งอื่นใดที่แสดงข้อความเกี่ยวกับสินค้านั้น โดยจะต้องแสดงไว้ที่ตัวสินค้า หรือถ้าไม่อาจแสดงไว้ที่ตัวสินค้า สามารถแสดงไว้ที่อื่น ดังนี้ หนึ่ง ภาชนะบรรจุหรือหีบห่อ สอง แทรกรวมไว้กับสิ่งของ ภาชนะบรรจุหรือหีบห่อ สาม เอกสารคู่มือประจำสินค้า สี่ แสดงเป็นป้ายโดยติดตั้งไว้ที่สินค้า ภาชนะบรรจุภัณฑ์หรือหีบห่อ และฉลากต้องสามารถเห็นและอ่านได้ชัดเจน สินค้าที่ดีต้องมีฉลาก ระบุราคารวมและราคาต่อรายการ แสดงรายละเอียดของสินค้า ระบุชื่อประเภทหรือชนิดของสินค้า ระบุน้ำหนักต่อหน่วยของสินค้า แสดงรายละเอียดวันหมดอายุ กำหนดเงื่อนไขการเปลี่ยนแปลงสินค้า สินค้าที่ควบคุมฉลากอย่างน้อยต้องระบุข้อความดังนี้ หนึ่ง ชื่อประเภทหรือชนิดของสินค้า ถ้าเป็นสินค้าที่สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย ให้ระบุชื่อประเทศที่ผลิตด้วย สอง ชื่อหรือเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนในประเทศไทยของผู้ผลิตเพื่อขาย สาม ชื่อหรือเครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียนในประเทศของผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขาย สี่ สถานที่ตั้งของผู้ผลิตเพื่อขาย หรือของผู้สั่งหรือนำเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อขายแล้วแต่กรณี ห้า ขนาด มิติ ปริมาณ ปริมาตร หรือน้ำหนักของสินค้านั้น แล้วแต่กรณี สำหรับหน่วยที่ใช้จะใช้ชื่อเต็มหรือชื่อย่อ หรือสัญลักษณ์แทนก็ได้ หก วิธีใช้ หรือข้อแนะนำการใช้ หรือข้อห้ามใช้ เจ็ด คำเตือน แปด วันเดือนปีที่ผลิตหรือวันหมดอายุ หรือระยะเวลาที่ควรใช้ก่อน เก้า ราคาที่ระบุหน่วยเป็นบาท โดยระบุเป็นเงินสกุลอื่นด้วยก็ได้ ผู้บริโภคที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม หรือได้รับอันตรายจากสินค้า หรือบริการใดสามารถร้องเรียนได้ที่ หนึ่ง ระบบร้องทุกข์ออนไลน์ ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ซี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ร้องทุกข์ผ่านไปรษณีย์ โดยทำเป็นจดหมาย หรือแบบฟอร์มการร้องทุกข์ รับแบบฟอร์มได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น สาม ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา อาคารรัฐประศาสนภักดี ชั้นหนึ่ง ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร
สี่ ร้องทุกข์ด้วยตนเอง ณ ศาลากลางจังหวัดทุกจังหวัด ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบล เทศบาลทุกเทศบาล ที่ว่าการกรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา